สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู้คนครับมื้อนี้กลับมาพ้อกันคือกับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้มาผู้เดียวเลยพี่น้องเด้อ มาผู้เดียวน้องเบียร์เพิ่นเอาลูกอยู่นะครับเพิ่นอยากน้องว่าอยู่ เอาลูกผมก็เลยว่าให้ผมกินมากินมาพบปะพี่น้องผู้เดียวก่อนมา พี่น้องมื้อนี้ผมสิพามากิน คิดอยาก ซั่วข้าวปุ้น โหยดักแด้โอ้ยพี่น้องดักแด้พี่น้อง ครับ ผักกับกะซิมี ผักกาด กวางตุ้งลวกครับผักกันจองลวกมีแต่สายลวกเลยครับมื้อนี้ ใบ ดอกหอมลวกครับอันนี้ก็บักงุ้งงิ้วลวกผักสลัดที่บ่ได้ลวกครับกับ รากหอมชั่วพี่น้อง ก่อนจะไปกินนำกันนะพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผม มาพี่น้องกินนำกันครับผม คุณพี่น้องครับ มันขนาดพี่น้อง มื้อนี้เขามาทายอยู่เพื่อนครับไปธุระมาให้น้องเบียร์เอา ลูกกัน ประกันจองพี่น้อง นะ เส้นขนมจีนกับเส้นกระปุ่นของตำมีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สนใจเขาไปในสั่งซื้อในเพจได้นะครับผมเพจตำมีหิวข้าวครับ สนใจเขาไปสั่งได้เลยครับผม แซ่บครับ แซ่บครับ ว่าอยู่กันยากเพิ่นขัดแน่ครับมื้อนี้เพิ่นขัดแน่ น้องเบียร์ก็เลยเอาเพิ่น สายฝากเฮ็ดการบ้าน พี่น้องมากินนำกันเด้อครับเด้อ <laughs> โอ้ยเส้นเหนียวนุ่มอีหลีเส้นเหนียวครับ สุดละ ครับ มันดีครับ โอ้ยผักหลายอย่างก็กินยังเนี่ย ไม่ได้ผักแซ่บๆเด้อพี่น้อง ผมคนมากินผักเด้อพี่น้องอย่าว่าผมนั่นนี่เด้อจะ เป็นคนมากินผักอยู่แล้วแต่หน่อยเท่าใหญ่ อันนี้รากหอมชูครับ งามงามพี่น้องมาหลอด รากหอมชูงามครับ ผมอยู่ในเฮือนครับเป็นนอนๆอัน ย่างออกไปข้างหน้าบ้าน พัดลมพัดวีวีอยู่เดี๋ยว บรรยากาศเนี่ย บอกพื้นผักพื้นหญ้าแล้วพี่น้องเนาะสมัยแต่ก่อน ผู้เฒ่าโอ้ย บ่มีหยังผู้เฒ่ากินอยู่แบบ ลวกผักพายผักกาดจองสิ จำเจียว ก็อยู่ได้ด้วยครับข้าวเหนียว ผู้เฒ่าแต่ก่อน อยู่แบบ พอเพียงอีหลีได้การเลย สมัยน้อยๆผมยังหาบน้ำอยู่เด้ ท่านบอกพี่น้องหาบน้ำแหละ ไม่ข้านหนึ่งคุสองถังแหละ <laughs> หาบใส่โอ่งนะครับเนาะสมัยแต่ก่อน สมัยนี้มาท่านสมัยเบิดเนาะครับเนาะ ผักบ่ปลูกกับอะไรได้พี่น้องคนมากินผักเนาะครับเนาะ ปลูกก็เลยกิน บ่ปลูกเลยซื้อบ่พี่น้อง มีสองอย่างนะครับเนาะ ปลูกก็เลยกินบ่ปลูกก็เลยซื้อ เท่านั้นตัวครับ ของคุมื้อนี้มันละแพงเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกยังไงนึงครับ หว่าน หดน้ำ ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายมาใส่ คันผู้ใดมีฟางก็เอาฟางโปะๆเนี่ยให้มันชุ่มฉ่ำยามหดน้ำมันอุ้มน้ำไว้ บ่โดนหรอกเกิดเป็นต้นกล้านิดหน่อยขึ้นมาโหลด จับครับ ออกมัน กลับหมดแล้ว ผักสลัดใหญ่นี่ ปลูกแล้วแต่ว่ามันเกิดหน่อยๆเกิดบ่หลายครับเกิดเพราะ ยอมๆนิดเดียวครับ น้องเบียร์เพิ่นเอาลูกด้วยครับเด้อเพิ่นบ่ได้มานั่งกินน้ำมันนะมานั่งกินผู้เดียว ขึ้นฮอดพี่น้องครับ <laughs> เสียงคนหน่อยห้องไห้ อยู่บ้านใครแน่แต่เสียงรถบ่หลายบ่ได้ยินเสียงรถเด้ครับ มันอยู่ในอยู่ น้องเบียร์สิเสียดายเลยแซ่บหลายพี่น้อง บอกเพิ่นอยู่เด้ แซ่บหลายอดเอาเด้อเลยว่าครับ <laughs> ปักหลายสัวเพิ่น ทำอะไรลูก
ผมก็แค่ไปเอานมผมทายาเรียบร้อย ผมก็แค่มาเอายม ผมทายาผมทายาเรียบร้อยแล้ว
เอาไปน้องเหรอ เอาลงไปน้องเหรอลูก เก่งมากเลย เอาลงไปน้อง ช่วงไหวบ่ได้เอาเข้าไปในห้องครับ สวงเป็นยังในบัดนี้ สิไปเบิ่งน้องเบียร์นั่งตัดคลิปในบัดเนาะ เฮ็ดซอยไปเฮ็ดงานครับพี่น้องซอยกันเฮ็ด อันใดซอยเพิ่นได้ก็ซอยแบ่งเบากันไป อันใดเพิ่นซอยผมได้เพิ่นก็ แบ่งเบาผมไป ต่างคนต่างแบ่งหน้าที่กัน หน้าที่ไผจบก็เข้ามาซอยกันเป็นพี่น้อง ครับ สะใจพี่น้อง โอ้ยสวงบัดนี้ละ ว่ามันสิบ่เผ็ดพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลย ว่าแซ่บพี่น้อง แซ่บตึงเผ็ด พี่น้อง แซ่บหลาย สำหรับมื้อนี้ลาละครับผมสวัสดีครับ